อาการของพาร์กินสันที่เป็นในตัวเนี้ยคือจะเดินโคลงเคงจะทรงตัวไม่ค่อยได้ เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งสมัยที่มาบริษัทใหม่ๆทุกคนก็จะเห็นว่าทำไมเราต้องใส่หมวกที่พวกขี่จักรยานเขาใช้กันนะหมอที่รักษาพาร์กินสันอยู่เนี่ยแนะนำว่าคนไข้ควรจะมีอะไรรองศีรษะเพราะว่าหมอตอบไม่ได้ว่าคนไข้จะมีโอกาสล้มตอนไหนล้มเมื่อไหร่ ก่อนที่จะมาสู่การเป็นพาร์กินสันเนี่ยมันมาจากที่ว่าเป็นโรคเวียนศีรษะบ้านหมุนมาก่อน กินยารักษาแปลว่าเวียนศีรษะบ้านหมุนมาเนี่ย5 ปี 6 ปี 7 ปี แต่ถามว่าหายไหมก็ยังไม่ได้หายไปแต่ว่าคลายไป หมอให้เข้าเครื่อง MRI สแกนเข้าเครื่องอะไรสารพัดอย่างนะแล้วเขาก็มาสรุปจบว่าคนไข้เนี่ยเป็นพาร์กินสัน ความที่เรากินยามานานคือพูดง่ายๆเราก็เบื่อเราก็หาทางการรักษาของเราไปเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆ พอดีก็มีคนมาชวนเราคนที่แนะนำเขาแนะนำให้รู้จักผอ.จิ๊บแต่พี่น่าจะลองก่อนอะไรเงี้ยทางผอ.จิ๊บก็แนะนำมาตอนนั้นเรากินไปสัก3 ขวด 4 ขวดสิ่งที่เราเจอว่ามันเปลี่ยนไปก็คือว่าเราลุกขึ้นปุ๊บเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราจะเซแต่มีอยู่วันหนึ่งหรือ2 วันเนี่ยเราลุกขึ้นปุ๊บเราก็เดินจิ๊บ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 เหมือนขึ้นเดินปกติอ้าวเดินอย่างนี้ได้แล้วเหรอพออีก2-3 วันมาเราขึ้นบันไดอยู่ๆก็ก้าวปุ๊บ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 ก้าวปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็เอ๊ะแล้วมันขึ้นมาได้ไงอะ ท่านผอ.ที่บอกพี่ไม่ต้องใส่แล้วหมวกเลิกใส่เลยนะคะเราก็ไม่ใส่มาทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่หมวกต่อ ยังเชื่อว่าธนทรเนี่ยเขายังไปเลี้ยงไปควบคุมระบบประสาทของตรงนี้ให้เราถามว่ากินกี่ขวดมันถึงจะรู้สึกดีขึ้นแล้วแรกๆผมก็ไม่ทราบหรอกเอ๊ะเราก็กินไปสักขวด2 ขวด 3 ขวดเดียวกันแต่ความเปลี่ยนแปลงก็จะมาเองจากที่ขวดที่4ทุกวันนี้กินมากกว่า30ขวดแล้วก็ยังกินอยู่ครับไม่ได้หยุดกินเลยธนทรสมุนไพรเลอเลิศนะครับกรีนนะครับของผู้ชายกินนะครับกินแล้วท่านจะรู้สึกว่าดี